สวัสดีครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้จะสอนวิธีการใช้ บริการค้นหาคำออกเสียง คล้ายนะครับจาก AI for Thai นะครับ หรือที่เรียกว่า Soundex นะครับ โดย Soundex เนี่ยจะมีอยู่2โมเดลให้เลือกนะครับ ก็คือ 1 ก็คือจากพจนานุกรมราชบัณฑิตยสถานนะฮะแล้วก็อันที่ 2 ก็คือรายชื่อคนไทยยอดนิยมนะครับ ซึ่ง บริการนี้ฮะ เป็นการหาคำที่ออกเสียงคล้ายๆกันนะครับ อย่างเช่นคำว่ากัญญารัตน์ ก็จะหาคำที่ ออกเสียงคล้ายๆกันนะครับ ก็คือกัญญารัตน์ กัญญารัตน์ธัญญารัตน์กัญญาณัทอย่างนี้ฮะ ก่อนอื่นนะฮะขอให้ทุกคนเข้าไปที่ Colab นะครับ แล้วทำการ พิมพ์โค้ดตามนี้นะฮะ import request และสร้าง ตัวแปรตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า API key นะครับ เท่ากับนะฮะ ทีนี้ไปที่เว็บ AI for Thai นะฮะแล้วไป copy API key ของทุกคนมานะฮะ แล้วมาวางตัวนี้นะฮะ แล้วลองรันดูนะครับ ส่วนที่2นะฮะ ก็ กำหนดตัวแปรฮะ URL เท่ากับนะครับ ให้กลับไปที่เว็บ AI for Thai เหมือนกันครับ ไปเลือกที่ host นะครับ Soundex นะครับ ครับ ตัวแปรตัวต่อมานะครับ header ตัวแรกก็คือ API key นะครับ โดยให้เท่ากับ API key ที่เรากำหนดนะครับ พารามิเตอร์นะครับ พารามิเตอร์จะประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีคำมี word นะครับ แล้วก็มีโมเดลให้เลือกอย่างที่บอกนะฮะโมเดลมี2โมเดล ก็ให้เลือกว่าถ้าเป็น รายชื่อคนไทยยอดนิยมก็ใช้ person name นะครับ ถ้าเป็นพจนานุกรมราชบัณฑิตยสถานนะครับใช้ รอยอินนะครับ อย่างนี้ผมตัวอย่างนี้ผมจะใช้ ชื่อคนไทยยอดนิยมนะครับ ก็กำหนดตัวแปรนะฮะคำที่เราต้องการค้นหา คำที่ออกเสียงคล้ายนะครับ ก็เป็น word นะฮะ กัญญารัตน์ นะครับ ตัวแปรตัวที่2นะครับ ก็เป็นโมเดล person name นะครับ ทีนี้ใช้ตัวแปร เพื่อเก็บค่า response กลับมานะครับ ก็ใช้ request dot ซึ่ง method นี้สามารถใช้ได้ทั้ง post และ get นะครับ ผมใช้ method get นะครับ ส่ง URL ไปนะครับ แล้วก็มี parameter นะครับ เท่ากับ param ตัวแปร param นะครับ แล้วก็ส่ง header นะครับ ซึ่ง ผมจะลอง print นะครับ response ที่ออกมานะฮะ status code ที่ได้จาก เซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็ print header นะครับ แล้วก็ print ไฟล์ JSON นะครับ ผมลองรันดูนะครับ ครับ ครับ สิ่งที่ได้ออกมานะฮะ ถ้าไปดูในเว็บ AI for Thai นะฮะ ก็คือ ได้ word ออกมา ซึ่งใน word จะมี 2 อย่างนะครับ ก็คือ distance กับ word นะครับ word นี่คือคำภาษาไทยที่ออกเสียงคล้ายกันนะครับ distance ตัวนี้นะครับ คะแนนระยะห่างเสียงอ่านนะฮะ แสดงว่า คำไหนที่มีค่าน้อยแสดงว่ามี ค่าใกล้เคียงกับคำที่เราไปค้นหามากที่สุดนะครับ ยิ่งคำที่ออกเสียง ไม่ได้ใกล้เคียงนะครับ ก็จะมีระยะห่างมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ถ้าเราดู กัญญารัตน์ตัวนี้ออกเสียงคล้ายกับตัวนี้มากที่สุดก็คือกัญญารัตน์นะครับ กัญญารัตน์อย่างนี้ก็ออกเสียง คล้ายกันนะ แล้วกัญญารัตน์ที่เขียนแบบนี้นะครับ ก็จะมีค่าออกเสียงที่เอาห่างออกไปนะฮะ แล้วกัญญาณัท ถึงแม้จะออกเสียงใกล้เคียงกัน แต่ว่าค่า distance มันก็จะห่างออกไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นผลลัพธ์ที่ได้ออกมานะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ